อันนี้ก็เป็นเบี้ยปาปริก้านะคะแบบปาปริก้าแบบผลหรือลูกยาวนั่นเองไม่ใช่ลูกกลมนะคะ ที่เราซื้อมาจากช็อปมากินกับส้มตำที่นี่อ่ะก็เลยผ่าเมล็ดเขาออกก็เลยมาเพาะค่ะ สรุปว่าเบี้ยเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เขาเลยขึ้นมาเยอะๆ เดี๋ยวเราจะรออ่าอากาศดีๆนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกในบ้านผักนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องปลูกในที่ร่มที่บ่ค่อยมีแสงแดด เพราะว่าถ้าปลูกในแสงแดดจ้าๆอ่าถ้าเขามีผลออกมาแล้วแดดเขาจะเผาผลของเขาเหี่ยวหรือแห้งค่ะ แล้วมันก็จะร่วง ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ต้นเขาเนี่ยลงได้แล้วนะ ลงปลูกได้แล้ว แต่ว่าอากาศยังบ่ค่อยดีปานใดค่ะ ทีนี้เก็บไว้ในบ้านมันก็เริ่มมี เขาเรียกว่าเพลี้ยบ่เพลี้ยอิหยังก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เบิ่งติล่ะดำหมดแล้ว เดี๋ยวอีกรออีกอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าเกิดว่าเบี้ยอ่าอากาศดีมากๆแล้วก็จะเอาไปปลูกค่ะ ถ้าเก็บไว้นานเดี๋ยวกลัวไอ้เพลี้ยอิหยังเขาจะกินลำต้นนะคะลำต้นหรือใบเขาเดี๋ยวเขาจะตายนั่นเองเนี่ยค่ะต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆค่ะ ปลูกรอบนึงก็เก็บได้กินนานหน้าร้อนนะคะ สวยมากๆต้นสมบูรณ์เลยค่ะ